Hello, Mommy.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
I mommy. I need to
โอ้ mommy stop talking already.
No,
ย้อมผมจ้ะพี่น้องย้อม ผม
Mommy, I need to do
เดี๋ยว mommy ขยับนี่ก่อน จะได้มันร้องไห้เป็นชั่วโมงแล้วนี่มันไม่หยุดเลยเนี่ยแอม
Hey! Hey, hey!
ให้
Hey! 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 What do you mean?
เออ
Okay, Mommy.
ย้อม ครับครับครับย้อมผมจ้ะพี่น้อง อันมันย้อนแสงแหม้อันหนามันเลยดำพี่น้องย้อนแสงย้อนแสงหนาก็เลยดำอันบ่เคยใส่ได้พี่น้องสีนี้เป็นครั้งแรก ที่จะเอาสีนี้มาลองใส่เนาะสีอัน
No, no, no,
บ่ดำแห้งอะนะ
no, no.
เอรอน ลูกก็ให้พี่น้องเอ้ยให้สิเป็นสิตายเจเดนเนี่ยอู้อุกอ่างพังเพ ผม
Bye, bye, Mommy.
ผมงอกพี่น้องเอ้ยต้องมา นั่ง
No, no, I don't want that.
อะไรอะไรมันย้อนแสงแม่หน้ามันดำดำ
What do I be?
อืมอืมเดี๋ยวมันไปย้อมผมแป๊บนึงมันสีสีใดเนาะให้เนาะ
Bye, bye. I have to go there. I have to go there. I don't know now. Hi, baby.
เออหน้าใสขึ้นแล้วบางหันคือจังหน้ามันมืดๆอันนี้บ่แม่นสีดำปานใดเด้อพี่น้องลองเปลี่ยนสีเบิ่งว่ามันจะโอเคบ่อ่ะหวีหวีผมอยู่ไสอีกบาดนี้ย้อมตั้งแต่ผมพี่น้องเอ้ยผมเสียเบิดแล้ว จากผมข่อยงามๆอะพี่น้องเอ้ยแบบ ผมก็เริ่มไปแล้วเนี่ยมันงอกเนาะมันย้อมดู
Oh no!
เข้าใจเลยสำหรับคนที่ว่าย้อมผมประจำเนี่ย
No.
แต่กี้บ่เข้าใจกับเจ้า <laughs> ตอนนี้เข้าใจกับเจ้าล่ะเดี๋ยวไผผมบ่ทันงอกเดี๋ยวจักหน่อยก็สิเริ่มเข้าใจข่อย <laughs> ต้องย้อมผมทุกสองเดือนพี่น้อง เพราะว่าผมมันยาวเร็ว ย้อมผมทุกสองเดือน ปกติข่อยก็สิปล่อยให้มันยาวเป็นคืบพู้นล่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบ่ได้ไปไสนะ อันนี้สิไปเที่ยวนะพี่น้องก็เลยแบบฟ้าวย้อมหั้นนะ บ่ได้ลงคลิปมื้อวานพี่น้องเอ้ยจะแม่นยากหลาย เจเดนบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องยากยาก แล้วข่อยก็อาทิตย์นี้แดดดีจ้ะพี่น้องจ้าข่อยก็พาลูกออกข้างนอกเด้อบาดนี้ เพราะว่าบ้านข่อยมันบ่ค่อยมีแดดพี่น้องพอแดดมาก็ฟ้าวออก <laughs> ฟ้าวไปเอาแดด
T V
วันนี้สิบหกองศาค่ะพี่น้องแดดดีมากเลยบ่ได้เอาหยังมาปิดคอปิดหยังเลยเนี่ยเพราะว่ามันบ่แม่นสีดำอะนะพี่น้องมันสีดำน้อยๆบ่อยากเอาโชว์เดี๋ยวจะว่าอันขายของอีก
Yeah. E E D D D
โอ้โอตายกระเด็นกระดอนทั่วไปเบิดนะพี่น้องเลยไปติดบ้านเลยบ้านนี้ต้องเฝ้าเซ็ตพี่น้องกระแสมันเซ็ตบ่ออกงวดที่แล้วข่อยบ่ได้เอาสาดมาปูพี่น้องเอ้ยพื้นเฮือนดำเบิดผัวบ่ทันเห็นได้นี่เราบ่ได้สังเกต <laughs> ข่อยเฮ็ดพื้นดำเบิดผัวบ่ค่อยสังเกต ก็แล้วบ่ค่อยได้อยู่เฮือนนะแล้วก็เลยบ่เห็นพี่น้องเชื่อบ่ว่ารุ่นเดียวกันกับข่อยนะบ่บางคนก็บ่มีหงอกพี่น้อง มันคือบ่มีหงอกว่ะงง แต่ว่าข่อยมันคือหลายแต่หงอก แต่บางคนก็หงอกล่ะจั่งซี้ล่ะค่ะอุปสรรคผมยาวย้อมผมยาก มันบ่ต้องให้ช่างย้อมอะย้อมเองมันย้อมยาก ถ้าแม่นข้อยไว้ผมยาวก็จะต้องใส่สอง ต้องใส่สองหยังก็เขาเอิ้นว่า สองสองกล่อง ลูกออกข้างนอกบ่ได้เด้บาดนี้ข้อยย้อมผม โอเค Your black phone upstairs. Yeah, Daddy work. ถ้าบ่ดำก็ดำอยู่เด้อหน้าผากก็ได้ อาจจะบ่ได้แนมกล้องนะพี่น้อง อันฟ้าวนำการย้อมผม <laughs> โทษทีเด้อจ้ะพี่น้อง วันเสาร์นี่จะไปอัน งานวันเกิดจ้ะพี่น้อง งานวันเกิดอัน ลูกชายหมู่สามีจ้ะพี่น้อง ก็เลยย้อมผมก่อน สั่งของขวัญมาให้เขาละเดี๋ยวก็สิได้ห่อ จักลูกคนใดดอกลูกแล้ว <laughs> เห็นผัวก็สั่งของมาให้สองคน เกิดพร้อมกันบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้ หรืออาจจะเกิดเดือนเดียวกัน หน้าผากข่อยดำอยู่ได้พี่น้อง มื้อนี้เป็นเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ซักผ้าซักแพรอยู่นี่ เป็นเมื่อยเมื่อยม้อยๆบ้านข่อยหั้นก็สิมีแดดมื้อนี้แหละ หน้าผากข่อยดำแหมพี่น้อง มันสิล้างออกบ่ได้ฮะ เฝ้าเช็ดก่อนก่อนมันสิแห้ง มันบ่เห็นเนาะ มันต้องให้ช่างย้อมให้คือว่า อันใส่ก็ใส่เอาแต่ทางหน้าเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเห็นแต่ทางหน้าเนาะ ทางหลังมันแนมบ่เห็นแหม เอ้า มันย่อยแต่ยามใดนี่เต็มหลังอยู่เต็มอยู่นี่แหม มันซึมลงไปฮอดข้างล่างบ่นี่เนาะ
Hi, Mommy.
ครับ โอ้ยย่อยเต็มแขนเต็มขาละบาดนี่เดี๋ยวจ้ะ ย่อยไปใส่แน่ละนี่ โอ้ย เต็มเบิดข้างหลังแหม มันซึมลงไปหอดข้างล่างบ่ว่าอยู่วะ เอรอนเสียงดังลูก
No, you do well.
ลืมเอาเนี่ยม้วนผมมาแหม่พี่น้อง หน้าดำคือเก่า พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะอันคลิปมันยาวแล้วจ้าพี่น้องจ้าอันพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ